พี่สวัสดีครับเดี๋ยวพี่นัดพี่คนนี้ไว้แล้วครับผมขอบคุณนะขอบคุณมากครับพี่ <laughs> บ้านผู้ใหญ่ไปทางนั้นใช่ไหมครับพี่ไกลไหมประมาณอีกกี่เมตรอ่ะ
แต่ว่าผมไม่แน่ใจบ้านเลขที่เขานะแต่มัน
อ๋อ
ตาม
อ๋อได้ได้
ลองไปถามดูได้ ถ้าไป
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่นำไปใช่ไหมครับ
โอ้น่ารักจังเลย
ฝั่งนี้ใช่ไหม
เนี่ยไปตรงนี้
ได้
ลองถามดูบ้านนี้นะว่าใช่หรือเปล่าไล่ๆกันมาครับ
ครับครับ ใช่หมายบ้านเลขที่นี้คือบ้านเลขที่ที่เราถามถึงเหรอครับ
ใช่ใช่ ใช่อ๋อ
อ๋อแล้วบ้านผู้นำอยู่ตรงไหนอะครับ
ผู้นำชุมชน
ผู้ใหญ่ผู้นำชุมชนอะไรเงี้ยมีไหม
ในนี้มันไม่มีผู้ใหญ่ครับ
หรออ๋ออันนี้คือถึงพิกัดเลยที่พี่พามา
ใช่ผมก็คลับคาว่าเขาจะใช่
หรอครับโอเคได้
ลองถามดูนะ
ได้พี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
พี่ไรเดอร์ชี้พิกัดบ้านเลขที่ที่เราตามหาให้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าบ้านหลังนั้นจะมีบุคคลที่เราตามหาอยู่หรือเปล่า ต้องลุ้นครับ
ลุยถามไปเลย ให้มันรู้แล้วรู้รอด